เจ๊ไม่สามารถรู้ได้เราให้กันเป็นเพียงแนวทางจริงๆ นะคะเราให้กันเป็นเพียงแนวทางเพราะฉะนั้นแล้ว นะคะเลขมีเข้ามีหลุดอย่างที่เจ๊บอกนะคะไม่ดราม่า ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ตายเรียบเลยงวดเนี้ยตายเรียบเลยอ่ะ ไม่เข้าเลยอ่ะให้85มา883อะไรหรออันไหม83ไม่อัน ฮะ ไม่อันไม่อัน83ไม่อัน71ก็ไม่อัน ลดไหม ก็ดีแล้วแหละหลายๆคนเขาไม่อยากให้ออกเลขอั้นเพราะว่ามันซื้อไม่ได้มันได้น้อยเดียว71783มันน่าจะออก818เนาะ818ฉันถูกโอ้โห คงจะ หลายๆคน คงจะสะใจหลายๆคนนะคะบอกมันไส้อีเจ๊ฟองเบียร์เหลือเกิน โอ้ กูมันไส้อีเจ๊ฟองเบียร์เหลือเกิน สะใจยัง สะใจแล้วเนาะ สะใจเลยหรืองวดหน้าฉัน เงียบๆพอ เขาให้เราแค่นี้แหละ สะใจยัง บางคนเขาสาบแช่งฉันเยอะบอกว่าอย่าออกเลยเลขฉันน่ะมันอั้น สะใจแล้วเนาะ โอเครู้เรื่อง โอเคค่ะโอเค ถูก83 12ใบซื้อไว้นานแล้ว ซื้อไว้ตอน โดนรถโดนชนตูดแต่แม่จำเนียนเขาเอาไปก็เอาไปขึ้นนะ เราเข้ามา2งวดติดและงวดนี้เราไม่สำเร็จค่ะ
ผู้ชายหลง
งวดนี้พลาด
สอง
โอ้ยออกงี้ก็
ปูมา
ออกงี้ก็อะไรเงี้ยช่างเถอะแล้วแต่เลย
ไม่ได้เสียงเรือปูมา สอง ตา ดู ดู ห้า
มาแล้วเหรอลูกๆ
ดู
ไม่เอาไม่เอา
เวนที่สามด้วยนะ
ฉันยังไม่นี่เลยอ่ะทุกคนขอโทษนะคะกราบขอโทษขออภัยทุกท่านด้วย
ที่ เวที
วันนี้หลุดนะคะ
หา
โอเคนะคะคุณแม่ ไม่ดราม่าเนาะไม่ดราม่านะ ถามว่า83สวยไหมสวยอยู่นะ83สวยอยู่
อืม
ฉันว่าสลบอ่ะงวดนี้สลบเยอะมากเลยอ่ะ มันไม่ผ่านตาเลยอ่ะ
อืมอืม
ถ้ามันไม่ดวงจริงอ่ะเอาจริงนะงวดเนี้ย ไม่ผ่านตาเลยอ่ะ
คือหูออกแล้ว
เอออ่ะ เดี๋ยวไปทำฮานอยก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันงวดหน้านะคะสวัสดี